ครับกูเจหายไปให้ออกมาแล้ว
รอบรองชนะเลิศกลุ่มละสามลำเอาสองลำเข้าไปภายในรอบชิงชนะเลิศดูที่ว่าไอ้เรือลำไหนไอ้เรือลำไหนที่มันที่มันจะหลุดที่จะหลุดเฟรมหรือว่าจะหลุดจอออกไปครับแต่ตอนนี้ฟัดกันไม่เลี้ยงแล้วครับนั่นก็คือพายฝีพายฉกาจฉกรรจในนามของเทพศิริชัยเทพศิริชัยสิงห์บางพระนอนสิงห์บางพระนอนต่อท้ายด้วยไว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 ให้กันสนับสนุนครับลำน้ำลำน้ำโขงหรือว่าเจ้าลำน้ำโขงก็ไม่ธรรมดาครับไล่เบียดเข้ามาไล่เบียดเข้ามาเอาละเว้ยไม่แน่ใจเลยเมื่อในเมื่อเจ้าแม่สีทองเจ้าแม่สีทองก็ไม่ธรรมดาครับเข้ามารอบนี้ไม่มีใครกลัวใครเลยเว
ไม่มีใครกลัวใครก็ต้องมาดูสิว่ามาไอ้เต็งตาเต็งจากสิงห์ลายสิงห์ลายจากวัดสลีพุทธารามนั่นแหละว่าเทพสุริชัยเทพสุริชัยสิงห์บางพระนอนไปไปดูสิว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้เจ้าลำน้ำโขงเจ้าลำน้ำโขงเจ้าทีเจ้าหน้าเจ้าทีเจ้าหน้าไล่บนไล่ปี้ไล่ขยี้ไล่ขี้ไล่ปี้กันมาเจ้าแม่สีทองเจ้าแม่สีทองหลวงตาปองหลวงตาปองอะไรวะน้ำโขงเจ้าลำโขงล่องลำสองล่องลำสองไปแลกแซงขึ้นมาไปแลกแซงขึ้นมาจะแซงได้ไม่ได้แซงได้ไม่ได้เจ้าแม่สีทองเจ้าแม่สีทองอะไรปี้สีทองไล่ปี้แต่ว่าตอนนี้เทพสุริชัยหนีละเว้ย
้ย
หนีได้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 เอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเพราะว่ามีสามลำมีสามลำด้วยกันครับแต่เอาสองลำเข้าไปรอบเข้าไปรอบชิงกันแล้วเลิศไม่แน่ครับไม่แน่ครับพี่น้องเรือดีมีคำว่าเจ้าแม่สีทองเจ้าแม่สีทองเจ้าแม่วัดทุกประชานาครับเรือวัดเรือวัดวันนี้วันนี้เรือพระคุณเจ้าเรือพระคุณเจ้าด้วยกันสามลำล่องน้ำที่สองล่องน้ำที่สองก็บอกว่าเจ้าคุณบอกว่าลำน้ำลำน้ำโขงลำน้ำโขงเจ้าลำน้ำโขงลำน้ำโขงก็มาจากวัดมหาธาตุก็เรือวัดเช่นเดียวกันเรือเทพสิริบอกว่าเทพสิรินะเทพสิริบอกว่าสิงห์บางพระนอนไหลไหวไหวไหวก็เรือวัดพุทธวัดพุทธธารามก็เรือวัดเหมือนกันเอาเลยเว้ยเรือวัดเรือวัดผักเรือวัดเรือตำรวจทหารไม่เกี่ยวครับยังเขียวจะเขียนอยู่ข้างนี้ลำที่สองลองน้ำที่สองภายแรงแดงนี้จะได้รอดปลอดภัยเมื่อลองน้ำที่สามเอาเลยเว้ยลองน้ำที่สามก่อนได้ลองน้ำที่สามก็เรือรีพี่ขับเทพสิริชัยเทพสิริชัยสิงห์วังพระนอนวันนี้พายโดยพายโดยช่างหลังหรือว่าหรือว่าด็อกเตอร์ผันแล้วเป็นด็อกเตอร์ผันแล้วด็อกเตอร์ผันพายแรงแดงนี่แล้วนี่แล้
ดูซิว่าจะหนีได้ไม่ได้ไอ้สามลำยังกอดคอคู่กี้คู่กี้สูสีกันมาอยู่คู่กี้สูสีกันมาอยู่ไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาดูที่ว่าดูที่ว่าเหลือสามลำนี้จะไปใครจะเข้าใครจะเข้าไปเล่นในรอบต่อไปมองตามสายตาผู้บรรยายอย่างคู่กี้สูสีครับแต่ดูดูในจออาจจะอาจจะพลาดท่ากันเยอะครับแต่ถ้าถ้าถูสดๆเหลือคู่กี้กันมาบีกันมาบีกันมาไม่มีใครยอมใครเจ้าแม่เจ้าแม่สีทองร่องน้ำหนึ่งก็ไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาเอาว่าไม่แน่แล้วในเมื่อลำน้ำโขงลำน้ำโขงหรือเจ้าเจ้าลำน้ำโขงนักพยายามไล่เบียดไล่อัดกันมาไล่อัดกันมาเทพเทพสิริเทพสิริชัยสิงห์บางพระนอนนั้นจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
ว เอาละครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายไม่มีอะไรจะเสียไม่มีอะไรจะเสียหายครับเพราะร่องน้ำร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่หนึ่งเรือดีมีคำว่าเจ้าแม่สี สีทองสีทองได้สีทองได้ไล่บนไล่บี้ไล่กันยี่ร่องน้ำที่สองก็คือเจ้าเจ้าลำน้ำโขงเจ้าลำน้ำโขงเรือวัดมหาธาตุเรือวัดมหาธาตุเจอกับเรือเจอกับร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่สามเจอกับเท พศิริชัยสิงห์บางพระนอนไวๆบอกว่ามาจากวัดบอกว่ามาจากวัดดีวัดดีว่าวัดวัดสิริวัดสิริพุทธารามวัดสิริพุทธารามก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แทงเอาด้วยลองน้ำที่สี่ลองน้ำที่สี่หนีลองน้ำที่สี่หนีลองน้ำที่สองจี้มาลองน้ำที่สองจี้มาว่ายังไงลองน้ำที่หนึ่งเราจะเคาะเราจะเคาะเคาะได้แซงได้ดูไปเลย
เอาละเว้ยไม่แน่ซะแล้วในเมื่อสีทองสีทองพายแรงจะแซงกันมาจะแซงกันมาจะแซงได้ไม่ได้จะแซงได้ไม่ได้สีทองโอ้ยปลดใบพายครับไม่ทันซะแล้ว
เข้าเส้นชัย
ครับพี่น้อง โอ้โห
ครับพี่น้องเรือรอบรองชนะเลิศ ในประเภทสี่สิบฝีพายโอเพ่น ร่องน้ำที่หนึ่งนั้นเรือเจ้าแม่ศรีวัดทุ่งประชานาถ ร่องน้ำที่สองเรือเจ้าลำน้ำโขงจากวัดมหาธาตุ ร่องน้ำที่สามเรือเทพ สิริชัยสิงห์บางพระนอนไวๆ เรือจากวัดสิริพุทธารามบ้านท่าควาย ยื่นใบตัดสิน ให้ผู้บรรยาย ประกาศให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำที่สามเทพสิริชัยสิงห์บางพระนอนไวๆเข้าเป็นอันดับที่หนึ่ง เจ้าแม่น้ำโขง เข้าเป็นอันดับที่สอง เรือเจ้าแม่สีทอง เข้าเป็นอันดับที่สามครับพี่น้อง